愛をして負けたくはない。でも傷つけたくもない。手に取って確かめてた。きっと戻れないんだって深い愛を。
อยากจะทราบประวัติพี่ใหญ่
โอ้ยมันจะยาวอะดิ
เล่าให้ฟังหน่อย
จริงแล้วป่ะ
อ่ะ
อยากรู้อะไรถาม
พี่ใหญ่เกิดวันไหนเนี่ย
อ๋อผมเกิดวันเสาร์เดือนสี่ปีมะเสงเคยรับราชการสี่สี่อยู่ธรรมศาสตร์
โอ้โหอักษรสอนี่วะเนี่ย
ครับผม
เออ
กว่าจะมีทรัพย์สินชีวิตต้องกระเสือกกระสนไปได้งานทำอยู่สามแสน
งานอะไร
อยู่ปั๊มเอสโซ
ได้ตังค์เท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
โอ้
ชีวิตมันเซ็งครับเลยออกจากปั๊มเอสโซไปได้งานเสี่ยง
งานที่ไหน
อยู่สวนสัตว์ดุสิต
หน้าที่
ให้อาหารเสือ
โอ้
โอ้โหบอกแล้วว่างานมันเสี่ยงเลยตัดสินใจออกจากสวนสัตว์ดุสิต
เออ เออ
ไปกะว่าจะไปเที่ยวช่องยายส้มไอเราไม่เคยเห็นแสงสี
เนี่ย
ช่องยายส้มคงมีแต่สาวสวยๆแต่อีสาวสวยมันทำแสบ
เออ มันทำอะไร
มันใช้สารส้ม
โอ้
ไอเราก็ยืนซึมโมโหก็โมโห
เออ
ตัดสินใจยืนเยี่ยวรถสังกะสีข้างซ่องยายส้มถึงนั่งสู้สู้สู้ชีวิตน่าสงสารออกจากซ่องยายส้มมีตังค์อยู่สามสิบ
เออ เอาไปทำอะไร
ซื้อสลากออมสินมาหนึ่งเสี้ยว
ถูกไหม
โอ้โหถูกที่สอง
ได้ตังค์เท่าไหร่
สี่แสน
เอาไปทำอะไร
ซื้อสองซ่อนอยู่บางซ่อน
ขายดีไหม
โอ้ถามซอกแสกไอ้สัตว์มึงอยากรู้อะไรนักหนาเนี่ย
อันนี้ประวัติพ่อดีกว่าประวัติพ่อพี่ใหญ่อะเออ
พ่อเหรอเอาพ่อเป็นคุณหลวง
หลวงอะไรเนี่ย
หลวงทิม
นามสกุล
แท่งทอง
เอาอักษรทออีก
โอ้โหเขาเป็นคนสุโขทัย
เออ
มีอาชีพทำไร่ถั่วปีนั้นน้ำท่วมพ่อพ่อไม่ยอมถากถาง
เออ
พ่อเลยตัดสินใจทิ้งท้องทุ่งทิ้งไร่ถั่วเข้ากรุงเทพ
ไปด้วยรถ
รถทัวร์
ไปลงที่
โรงหนังเฉลิมไทย
พอไปถึง
เขาทุบทิ้ง
โอ้ย
ชีวิตพ่อน่าสงสารเลยตัดสินใจเดินขึ้นภูเขาทองไปเจอไอ้เท้งไอ้เท้งเพื่อนแท้กำลังยืนตีทอม
เออ
พ่อไปเจอไอ้เท้งเพื่อนแท้ก็เข้าไปทักทาย
ไอ้เทงมันว่า
ไอ้เท้งมันถากถาง
มันถากทาง
พ่อโมโหไอ้เท้งก็เลยกระโดดถีบ
โดนไหม
พาไปโดนเอาทอมโอ้โหหัวที่มันในกระโถน
เฮ้ย เออ
น้ำหมากที่แดงเถือก
เอาแล้วพ่อเป็นไงทีเนี้ย
โอ้พ่อตัดสินใจเดินท่อมท่อมท่อมลงจากภูเขาทองไปเจอแม่นั่งขายหอยทอด
เออ เออ
เหมือนกับมาเทพผสมมาทิม
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อพาแม่ไปเที่ยวพักเดียวตอนนั้นเนี่ยแม่กูโดนพ่อแทง
เออ เอาแล้วแม่เป็นไรไหม
ก็ท้องสิสัตว์โอ้โหมึงถามอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เอาประวัติแม่พี่ใหญ่ดีกว่า
แม่กูอีกแล้ว
เออแม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อหวน
นามสกุล
หิวหำ
เฮ้ยหิวโหยเด้
อย่าถามมากกูเวียนหัว
เอาแม่ชื่ออะไร
หำ
เฮ้ย
อะไรวะนี่ก่อน
หวนเด้
หวน
เออนามสกุล
หิวหอย
เอาอักษรหออีกแล้ว
เขาเป็นคนหัวหิน
เออ
แม่มีอาชีพหาหอยวันนั้นหาหอยได้ต้องหกหาบ
เออ เออ
กะเจ้าหอยไปวางบนหิ้งชิบหายหิ้งหัก
เออ เป็นยังไง
หอยร่วงโดนหัว
เอาแล้วแม่เป็นไงเนี่ย
โอ้แม่โมโหหอยกวาดเอาหอยแบกจะไปทิ้งที่เหว
เออ
แม่แบกหอยไปยืนปากเหวยืนเหยียบหิน
เออ
หินหัก
เอาเป็นยังไง
หัวแม่กูเลยห้อย
เออ
ว่าถุงลงมาคุมหัวตอนนี้เลยเห็น
เห็นอะไรวะ
เห็นหอยได้เหี้ยโอ้โห